เฮ้ยอย่าขำมาก
อยู่หัวเราะมากโอเคคราวนี้เราข้ามข้ามมาฝั่งโซ่ เดี๋ยวเราจะถามไปเรื่อยๆทุกๆคน
ครับ
นั่งรถจากกำแพงเพชรไปหาดใหญ่ กี่คน
ไปสามคนครับ
มี
มี
คุณรักเอาน้ำเย็นหรือไม่เย็นคะ
ผม
เย็นค่ะลูกขอบคุณมาก
มีผม
มีขนมนะไม่รู้กันดี
มีผม
อ่า
พี่ไอ้
ม
พี่ไอ้ขอเห็นขอมาโย
ี น้องชายแม่ครับ
นะ
นะ
อ่า
แล้วก็มีแม่
สามคน ออกจากกำแพงเพชรกี่โมง
อ๋อจากกำแพงเพชรกี่โมง
ราวๆ เช้าสายบ่ายเย็น
แม่ผมผมรออยู่อยุธยาครับ
อืมอ๋อดักอยู่
แม่ออกจากกำแพง ก็จากกำแพงแม่ก็มาตั้งแต่ประมาณ ตีตีหนึ่งครับ
แล้วมาถึงอยุธยา
ตีหนึ่งตีสองประมาณตีสามครับก็ไปเลยครับไปต่อ มาพักที่ประจวบครับ
อืมพักทำอะไร
พัก พัก
จอดรถ
หาญาติครับ
อ๋อแวะไปเข้าบ้านไปทักทาย
ก็มาครับ เคยไปนอน
อ่า
ครับก็นอนถึงประมาณ ถึงมันไปถึงประจวบประมาณ เกือบเช้าแล้วครับ ประมาณตีสี่ตีห้า
อืม
ก็ตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงออกแล้วครับ
เดินทางต่อไปกี่ชั่วโมง
เป็นสิบอะครับ เอ้ยเจ็ดแปดชั่วโมงครับ
เออ
ไปหาดใหญ่อะนั่งรถโอ้โห ก็เหนื่อยครับ
ไปนครศรีธรรมราช
ครับ
เออหาดใหญ่มันอยู่สงขลา เราไปที่นครอะไรนะเออ
นครศรีธรรมราชครับ ครับ เจ็ดแปดชั่วโมง <laughs> ก็ไปถึง
ถึงกี่โมงเช้าแล้วสายๆแล้วด้วย
ถึง มืดอะครับแล้วก็นอน
อ๋อยังมีพักอยู่อีกหนึ่งคืน
พักก่อนปุ๊บ
ในระหว่างนั้นได้มีการซ้อมเตรียมเพลงหัดเต้น
เตรียมเตรียมเตรียมไป เตรียมไปนะครับแต่เต้นเต้นสดครับ
อ่า
เพราะว่าผมเวลาคิดท่ามัน ฟีลลิ่งมันจะหายครับ
นี่มันต้องอิมโพรไวให้บนสดๆบนนั้น
ครับ
และ
ก็
คิดไหมว่าจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรก
คิดครับ
เพลงนี้วางแผนมาเลยว่าเพลงช้าอย่างนี้เพลงเร็วอย่างนี้เพลงสากลอย่างนี้อย่างนี้เลยไหม
ก็ ไม่ได้คิดคิดไว้ครับเพลงสากลคิด แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเพลงอะไรครับจะแบบเตรียมไว้อย่างละเพลงอย่างละเพลงทุกเพลงนะครับ
อืม
แต่ว่าปกติผมมาผมจะร้องเพลงเร็วก่อนครับ
อืม
ทุกปีแต่รู้สึกว่าร้องเพลงเร็วไปแล้วมันไปเต้นมันเหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรครับมันดูไม่มีอะไรก็เลยร้องเพลงช้าก่อนแล้วเขียนในใบสมัครว่าเต้นกรรมการจะได้เรียกดูอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อย อ๋อ ขอเต้นเออโอ้โหมันเจ้าเล่ห์วางแผนซะด้วยเออ
เขาก็ร้องเพลงช้าก่อน นี่เขาก็ขอกุลักก็ขอเพลงเพลงเร็ว ผมก็ครับผมก็พอเพลงเร็วเสร็จขอผมก็ขอเองว่าคือขอเต้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แค่นั้น
ใส่รองเท้าสีอะไร
สี ในเอ้ย สีดำชมพูครับ
อืม สีแป๊บมาแต่ไกล แล้วพอร้องเสร็จได้รับฟังคอมเมนต์ปุ๊บมีความหวังไหมว่า เฮ้ยเขาสนใจเราเขาน่าจะเลือก
วัน วันแรกไม่โดนคอมเมนต์เลยครับ
อืม
มีครูเป็ดบอกเต้นเต้นดีอะไรเงี้ยครับ
ไม่ อ่า
ยุงเกาะหน้า
แล้วก็ลงไปผมก็
ยุงเกาะหน้า
เฮ้ยปกติมา
มีเกาะแก้มไม่นี่ก็ตบหน้าผาก
ปกติมาทุกปีเขาต้องขอเพลงสากลเพลงลูกทุ่ง
อ่า อืม
อะไรอย่างนี้เขาครูปุ้มครูปุ้มชอบขอครับ
อืม
ครูปุ้มเป็นคนชอบขอเพลง สากล
อืม
ผมก็เฮ้ยทำปีนี้ไม่ขอคงไม่ได้ละไปนอนต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่อีกรอบนึง
อืม
ทำนี้สองวันใช่ไหมครับ
ไม่ท้อ
จะเอามาอีกรอบนึงปุ๊บแต่พอขึ้นไปเฮ้ย เขาเขาบอกว่าเราได้ตอนก่อน ก่อนที่จะไปนอนนะครับ
อืม
เขาก็บอกเราเรียกขึ้นไปในห้อง
ให้มาร้องรอบเปียโนในวันรุ่งขึ้น
ครับ
แล้วเตรียมเพลงเหมือนเนสไหมเขาบอกไหมว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง
มีครับ
เออ
ก็เลือกเพลง
ลูกอม
ลูกอมครับ
เออ ตุยกันเลยทีเดียว
จังหวะผิดเพี้ยนเลย
ซึ่งจะบอกว่า
จำได้เลย
สามสิบ สามสิบวินาทีแรกเขาร้องดี
ขึ้นมาอย่างโอ้
สามสิบวิ
สามสิบวินาทีแรก
โซ่เริ่มให้ฟังหน่อยดิ
ฮะก็นะ
มันจะมีจุดเปลี่ยนจุดนึงอ่ะมันขึ้นไม่ถูกไม่รู้ไง
ทิ้งคืนในฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ
แล้วก็เฮ้ย ไม่น่าเชื่อต่อดิ
เออเมื่อ
โอบกัน
เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล
อุ้ยมันมีไวเบรดด้วย
หัวใจ
อืม
เออ
ต่อไปต่อไป
สารามีแต่เธอ
มาแหละพีคนี่แหละ
พอเริ่ม
จะมี
ฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
หืม วิญญาณออกร่าง มันประคับประคองมาด้วยเท่านั้นจริงๆเมมเต็มพอเมมเต็มปุ๊บระบบเริ่ม error
อ๋อมันเหมือนดนตรีมันจะแบบตึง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 จะมีเพียงเธออะไรเงี้ย
อ่า
มันจะขึ้นผิดไงตึงจะมีเพียงอะไรเงี้ยก็เพี้ยนหมดเลย
ไม่เคยเล่นกับเปียโนงงครับแบบ
ว่า
จับจังหวะไม่ถูก พอร้องไปเสร็จปุ๊บ
โอ้โห
คิดไหม
โดนแล้วครับ
หรือหรือคิดว่าปีหน้าจะมาใหม่
ครับ ก็ บอกยังไม่ได้เราก็ยังมีแบบมันผมพูดจริงก็แบบมันก็มีรายการนี้แล้วมีหลายรายการ
อ่า อ่า
ผมก็ไปมาทุกรายการแล้วครับแต่แบบ
อ่า
เออก็ พอรายการนี้ ไม่ได้ก็ต้อง <laughs> มีหลายรายการครับก็แบบเนี้ยก็เดี๋ยวก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่
อืม ก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้เสียใจไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยร้องพลาดว่ะไม่น่าเลยว่ะอะไรเงี้ยมี
หัวเราะนะ
feel นี้ไหมครับ
คือมันมี feel แบบโอ๊ยเหมือนรู้ชะตากรรมตัวเองครับ
อืม
แต่โอ๊ยเราไปกี่ทีมันก็เหมือนแบบ ผิดหวังอะไรพลาดหวังไปหมดอะครับ
อืม
เหมือนว่า
แล้วแม่ว่าไง
แม่ก็ แม่จะเป็นแบบ คือแบบแม่อยากให้เป็นมากนะครับ
อืมหมายถึงว่า สมมติว่าสมมติโซ่บอกว่าเออเมื่อกี้ร้องไม่ค่อยดีแล้วแม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
ใช่แม่จะบอกประมาณนี้ครับเอาไม่
เอาใหม่ เออเออแม่ก็จะให้กำลังใจเสมอ
แม่คือแม่อยากให้เป็นมากเลยครับผมเคยไปประกวดอีกรายการหนึ่งครับ จะนอนแบบไปต้องไปแต่เช้าถึงจะได้คิวแรกๆครับไปประมาณ
อืม
รอเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
อืมโหดจัง
ก็ไปนอนรอบนรถวันนั้นผมไม่
แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าฝืนใจใช่ไหม
ครั้งนั้นผมฝึกมีครั้งหนึ่งฝืนครับแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วแม่ผมไม่อยากไปมาก
อืม
แบบไอเป็นเลือดอะคุณรัก
อืม
แบบไม่ไม่สบายแล้วครับแล้วก็
โห
แม่ก็ลองไปเถอะลูกอะไรเงี้ยอยากให้ไปอยากให้ลองผมก็โอเคลองลองก็ลอง ผมก็ไปนั่งรอก่อนสักพักหนึ่งประมาณตีสี่ไม่ไหวแบบร่างกายไม่ไหวครับ ก็ให้ น้าไปต่อคิวให้
อืม
แล้วก็ไปนอนในรถสองชั่วโมงแล้วก็กลับมานั่งรอใหม่ครับ
เออ หัวหน้าก็ก็ลุยกับเราทุกแมตช์เหมือนกันว่างั้น
ครับ ครับ
พอเฮ้ยตัวแทนภาคใต้
ก็ดีใจครับ
แล้วคิดไหมว่าเฮ้ยต้องเพิ่มวิทยายุทธไปสู้กับอีก
โอ้โหไปซ้อมครับเลือกเพลงที่มัน
ก้อนใหญ่
เหมือนแบบ ให้ที่เวลาใช้เสียงมันออกสระง่ายๆครับ
ๆอืม เลือกเพลงที่คิดว่าทำได้มั่นใจชัวร์ๆว่างั้น
ครับก็มีแบบตอนแรกผมก็ ทำไงดีอาสราไม่เคยไป
เออ
แล้วแบบเวลาใช้เวลาในการออดิชั่นสองนาทีใช่ไหมครับ
อืม
รอบสอง มันเต้นอย่างเดียวได้ไหมเพราะแบบไม่ค่อยมีคนทำใช่ไหมครับ
อืมไม่ร้องซะเลยฉันจะมาทางนี้ชัดๆมาเลย
ผมก็เลยลองสักสองเพลงเหลือเวลาสามสิบวิก็เต้นอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างเดียว อ่า
ก็เอาก็เอา พอปุ๊บ ก็แค่นั้นนะ